โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ One Eye นะครับ หรือว่ากูลตาเดียวนะ ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปทำผมก็จะบอกความสามารถของ One Eye ก่อนนะครับ ความสามารถของ One Eye เนี่ยจะเร่งเลือดแรงกว่ากูลปกตินะครับ แล้วค่าหลอดอาหารของเราจะลดน้อยลงกว่ากูลปกติด้วย 2 นะครับ RC Cap Regen ของเรานะครับ จาก 7 ล้านนะครับ จะเพิ่มเป็น 14 ล้านนะ ถ้าทุกคนสงสัยแล้วว่าทำกันยังไงก็ไปเริ่มกันเลยครับ ทางด้านของ One Eye นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำนะครับ ทุกคนต้องเป็น 4G มาก่อนนะครับ แล้วพอทุกคนเป็น 4TG แล้ว ทุกคนต้อง rank ตันบวกกับมีราตะโปโต้นะครับ แล้วก็มี 30 PD กิบทุกคนก็สามารถไว้ตัวละครได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ step แรกนะครับ ส่วนถ้าเจาะลึกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำอาราตะโปโต้เป็นอยู่แล้ว เพราะว่าในช่อง YouTube ของผมก็สอนเป็นที่เรียบร้อย ก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้นะ ส่วน 30 PD กิบเนี่ย วิธีเช็คให้ทุกคนไปคุยกับแวดนะครับว่าคุณพร้อมหรือยังนะครับ ถ้ามันขึ้นข้อความตาม footage ที่มันขึ้นว่า you are ready ก็ทุกคนสามารถพร้อมที่จะไว้ได้แล้ว แต่ว่าถ้าทุกคนสงสัยนะครับว่า 30 PD กิบตรงนี้เนี่ย มันจะเช็คได้ไงว่าเราทำครบหรือยังนะครับ ทุกคนก็สามารถขึ้นไปดูตรงสะพานฝั่ง Hospital ได้นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ โอเคครับ พอทุกคนไว้ตัวละครเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็ต้องกลับมาเลือกของฝั่งมนุษย์อีกรอบนะครับ แล้วพอเราเลือกตัวละครฝั่งมนุษย์เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นข้อความตามรูปที่ผมแปะไว้เลยนะ ซึ่งข้อความ 2 ข้อความตรงเนี้ยพอมันขึ้นแล้วทุกคนสามารถคุยกับลิเซได้แล้วนะครับ จากปกติที่เราคุยไม่ได้นะ โอเคครับ พอทุกคนคุยกับลิเซแล้วนะครับ เขาจะให้เรากลับไปเป็นคนเดิมนะครับ ซึ่งการเป็นคนเดิมเนี้ยมันหมายถึงอะไรนะ ก็ไม่ใช่เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนหน้าตานะครับ แต่ว่าเราต้อง rank ตันนะครับ มีของที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่า Queen X อาราตะโจ๊กเกอร์อาราตะโปโต้นะครับ แต่ว่าไอ้ข้อ 2 ตรงเนี้ยผมลองใช้เป็นอาราตะโปโต้ก็ทำได้เหมือนกันนะ เพราะว่าสล็อตที่ผมไว้ไปอ่ะมันเป็น Queen X นะ แต่พอผมเผลอมาทำอาราตะโปโต้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ส่วนอย่างที่ 3 นะครับ คือเราต้องมี PD กิบนะครับ เท่าของสล็อตก่อนที่เราไว้นะครับ ส่วนวิธีเช็คก็อยู่ตรงสะพานของโรงพยาบาลนะครับผม โอเคครับ พอทุกคนครบทั้ง 3 อย่างนี้แล้วเหมือนกันเป๊ะกับตัวละครที่เราเพิ่งไว้ไปนะครับ ทุกคนก็กลับมาคุยกับลิเซนะครับ แล้วลิเซเนี่ยจะเปลี่ยนข้อความนะครับ หาดรคานอยนะครับ ซึ่งดรคานอยครับจะอยู่ในตึกของ CDG นะครับ ส่วนวิธีไปนะครับ ให้ทุกคนไปตรงลิฟต์นะครับ แล้วเลื่อนมาล่างสุดนะครับ พอทุกคนไปคุยกับลิเซได้แล้วนะครับ มันจะขึ้นห้องลับใหม่นะครับ หรือว่าห้องที่มันเป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ หลังจากที่เราเข้าห้องแล้วทุกคนก็สามารถไปคุยกับดรคานอยได้เลย แล้วเราก็จะเป็น One Eye เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนของถ้าเราเป็น One Eye เสร็จแล้วเราได้อะไรบ้างนะครับ 1 เลยคือเราจะได้ RC 15 ล้านนะครับ 2 ครับ เราจะเกิดมา rank ตันเลยนะครับผม ไม่เหมือนกับ Half Human นะ ที่ว่าเราต้องไปฟาร์มใหม่นะ 3 ครับ เราจะได้ความสามารถของ One Eye เข้ามาครับ 4 ครับ มันจะสุ่มหาง Legend ให้กับเรานะครับ ว่าเราจะได้หางไหนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมหรือว่าอยากให้ผมทำต่ออะไรก็สามารถเมนเข้ามาใต้ล่างคอมเมนต์ของ YouTube ได้เลยนะ แต่ว่าละตะโจ๊กเกอร์เนี่ยผมเห็นแล้วว่ามีคนอยากให้ทำเยอะนะ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างทำเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ใครที่กำลังหาเพื่อนเล่นก็สามารถเข้า Discord ของผมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ